ขอข้อมูลจากอเมริกาเออ มีหลักฐานอะไรบ้างวะส่งให้กูหน่อย นะครับยึดทรัพย์อะไรไปบ้างมีเส้นเงินมีอะไรต่างเอามาปุ๊บเป็นสารตั้งต้น และก็ดำเนินคดีกับเครือข่ายที่อยู่ในเมืองไทย นะครับซึ่งพรรคส้มเนี่ยก็มั่นใจว่าสแกมเมอร์และเจ้าพ่อสแกมเมอร์เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีในชุดปัจจุบันแต่เราก็ไม่รู้ว่าคนไหนก็ไม่รู้ เราอย่าไปเอ่ยเอ่ยชื่อเขานะ ถ้าเอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยอาจจะโดนฟ้องร้องได้เพราะว่าคณะรัฐมนตรีบางคนบางท่านเนี่ยแกชอบฟ้อง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูฟังจาก คุณรังสิมันต์โรมฟังจากสสไอซ์ฟังจากคุณวิโรจน์จากแล้วก็หัวหน้าเท้ง พรรคประชาชนเนี่ยเขามั่นใจนะครับว่า นะครับว่าพวกสแกมเมอร์ น่าจะเอาเงิน ดำเงินเทาเนี่ย นะครับมาเกี่ยวข้องกับรัฐมนตรีบางคน ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนไหนในในรัฐบาลชุดนี้ใครก็ไม่รู้นะ นะครับเราก็ไม่รู้ว่า รัฐมนตรีคนไหนเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทา เพราะว่านักข่าวไปถามนายกไปถามรัฐมนตรีแต่ละคนก็บอกว่าโอ้ย ผมขาวสะอาดไม่เคยคุมซ่องคุมบ่อนคือ รัฐมนตรีประเทศเราก็ปฏิเสธหมดว่าไม่ได้เกี่ยวข้อง กับหัวหน้าสแกมเมอร์ผมถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้งผม นะครับนะนายกก็ไม่เกี่ยวใครก็ไม่เกี่ยวเอ๊ะมัน เราก็ไม่รู้ว่ารังสิมันต์โรมกับไอซ์เนี่ยเขาหมายถึงใครนั่นนะอืมนะครับใครก็ไม่กล้าพูดหรอกใครนะทำธุรกิจสีเทา นะครับนะไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะแต่ว่าเขาก็มั่นใจว่า นะครับมีคณะรัฐมนตรีบางคน นะ เพราะนั้นก็ฝากท่านนายกหนูนะครับติดประสานงานไปที่อเมริกาที่อังกฤษนะขอหลักฐานนะครับ ที่ก็เอายัดเงินตั้งสี่ห้าแสนล้านเนี่ย นะครับยึดบ้านยึดอะไรต่างๆเนี่ยหุ้นเฮิรนต่างๆในอังกฤษเนี่ย นะขอหลักฐานเลยส่งให้กูหน่อย กูไม่มีหลักฐานเลย นะครับเพราะประเทศเราเนี่ย ถ้าสมมติรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เขมร พี่น้องว่า ดี เอส ไอ กล้าตรวจสอบไหม ตำรวจกล้าตรวจสอบไหมสมมติมีรัฐมนตรีคนหนึ่งเนี่ยกำลังมีอำนาจอยู่ในรัฐบาลชุดนี้สมมติเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องแบบเรื่องสมมุติแบบเล่านิทานกัน สมมุติอ่ะเราดูนะฮะมีรัฐมนตรีคนหนึ่งนะ ไปเกี่ยวข้องกับเจ้าพ่อสแกมเมอร์ผมถามว่า ดี เอส ไอ กล้าสอบสวนไหม ตำรวจกล้าสอบสวนไหมพี่น้อง กล้าไหม นะครับเนี่ยโดยทั่วไปทุกคนก็บอกไม่ไม่กล้าหรอกเพราะอะไรเออรัฐบาลรัฐมนตรีก็ไปไงเออเป็นผู้บังคับบัญชาของข้าราชการใครจะกล้าไปตรวจสอบอะนะครับไม่มีใครกล้าตรวจสอบหรอก เพราะฉะนั้นความคาดหวังที่จะจับเจ้าพ่อสแกมเมอร์ตัวใหญ่ของเขมรเนี่ย นะที่เขามีความเชื่อว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับนะคนระดับรัฐมนตรีเนี่ย คนที่เป็นที่หวังของพี่น้องประชาชนคือพรรคส้ม คือพรรคประชาชนพรรคเดียวครับวันนี้ผมไปเจอนักการเมืองเจอนักข่าวสายการเมืองที่เนชั่นคมชัดลึกเขาบอก ความหวังของประเทศอยู่ที่พรรคส้ม อยู่ที่ รังสิมันต์โรมวิโรจน์ เท้งไอ ไอ้สามสี่คนนี่แหละจะเป็นคนที่จะทำให้ประเทศเรามีความหวัง ที่จะกระชากหน้ากาก เจ้าพ่อสแกมเมอร์ซึ่งมีเงินเป็นแสนแสนล้าน ไม่ใช่หมื่นล้านเป็นแสนแสนล้านที่มันอยู่ในเมืองไทยมานาน นะอยู่ในเมืองไทยมานานเป็นระดับเจ้าพ่อสแกมเมอร์นะบางคนเขาบอกว่ามีถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ บางคนบอกลงทุนในธุรกิจพลังงานบางคนบอกเอ่อเป็นเจ้าของเว็บพนันซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใคร เพราะฉะนั้นความหวังเดียวที่เราจะสามารถ จัดการกับพวก นะสแกมเมอร์ได้ก็คือพรรคฝ่ายค้านเราจะคาดหวังรัฐบาลก็คงจะลำบากถ้าสมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะมีคนที่เป็นรัฐมนตรีไปเกี่ยวข้องกับ เจ้าพ่อสแกมเมอร์สมมตินี่เรื่องสมมติมาเลยไม่ใช่มีเรื่องจริงเลยเราไม่ได้ยืนยันอะไรเลย นะครับพี่น้องครับเราก็มาคุยกันสบายๆนะครับเราก็ไม่ได้ไปตัดสินใครไม่ได้ว่าใครไม่ได้กล่าวหาใคร บ้านเมืองเราก็จะไปคาดหวังอะไรแต่วันนี้เป็นเรื่องที่ นะแปลกน่าเซอร์ไพรส์อยู่อย่าง ก็บอกว่า ดี เอส ไอ เนี่ยได้ทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่า นะครับนายเบนสมิธ ไม่มีประวัติกระทำความผิดเลยนะครับเป็นคดีพิเศษที่กรมสอบสวนคดีพิเศษพอแถลงข่าวแบบนี้ปุ๊บเป็นไงโอ้โห โล่งเลย นะเฮียเบนผมนี่โล่งเลยเพราะว่าอะไรเพราะดูข่าวเขาบอกไม่มีคดีเลยครับไม่เคยถูกดำเนินคดีอาญาเพราะฉะนั้นการที่หน่วยราชการยอมให้มีการตรวจสอบแบบนี้และและก็มีการแถลงแบบนี้นี่โอ้โห นะอ่าเฮียเบนแกโล่งเลยว่าแกไม่มีคดีเลย นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับกรมสอบสวนคดีพิเศษแต่ก็อยากจะฝากไปกรมสอบสวนคดีพิเศษนะว่า เราไม่ต้องรีบร้อนนะครับในการออกใบรับรองความถูกต้องกับนายเบนสมิธอะไรเนี่ยไม่ต้องรีบ เพราะมันออกนอกหน้าอะไรต่างข่าวในต่างประเทศเยอะแยะมากมายอย่าเพิ่งไปรีบ นะครับไม่อย่าไปแถลงหรือไปอะไรต่างๆวันนี้ดูข่าวแล้วดูแล้วมัน เหมือนไปออกใบรับรองความถูกต้องกับคุณเบนซึ่งคุณเบนเราจะเกี่ยวข้องกับอะไรอันนี้ผมไม่ทราบแต่แต่หน่วยงานตรวจสอบอย่างกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือ ดี เอส ไอ ไม่น่าจะต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับวันนี้ก็ฝากฝากไว้นะครับอืม อืม นะครับนะอันนี้ก็หนึ่งเรื่องนะครับ เรื่องต่อไปก็เรื่องของอินฟลูเอนเซอร์คนดัง นะครับอินฟลูเอนเซอร์คนดังครับดังมากๆครับวีรบุรุษ ชายแดนเขมรนะครับนะวีรบุรุษเขาเรียกอะไรวีเขาเรียกอะไรวีรบุรุษ นะครับซาวซาวผีนะครับเขาเรียกอะไรซาวผีใช่ไหมนะคนที่เปิดซาวหนังกลางแปลง อะไรต่างๆอ่ะเปิดซาวผีหลอนอะไรเนี่ย วันนี้นะครับดูข่าวเกี่ยวกับวีรบุรุษนะครับชายแดนของเรานะครับ นะครับก็คือ ท่านอินฟูชื่อดังท่านนี้ นะครับนะตอนนี้ก็กำลังดังมากเปิดทีวีช่องไหนก็จะได้ยินข่าวของอินฟูท่านนี้ครับดังมากมีผู้ติดตามจำนวนมาก เป็นคนใกล้ชิดของท่าน รองนายก แล้วก็ท่านอนุทินก็บอกว่าเนี่ยคนนี้ดีครับ นะแกแบบยอมใจเลยเป็นคนทำเพื่อประเทศชาติ นะครับก็คือพูดง่ายทั้งทหารทั้งนายกรองนายกเนี่ย ต่าง endorse สลักหลังให้เลยว่าอินฟูท่านนี้เป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดินนะครับทหารต้องการอะไรแกจัดหมดถนนหนทางหมวกเสื้อผ้า นะครับอาวุธอะไรต่างๆโดนเครื่องแอนตี้โดน นะครับ เครื่องฉายหนังลำโพงมาม่าปลากระป๋อง นะคืออินฟูท่านนี้คือเป็นคนที่รักชาติรักแผ่นดินและก็ได้รับความไว้วางใจนะทั้งโล่ทั้งเหรียญกล้าหาญเหรียญอะไรต่างๆนะน่าจะเต็มบ้านเต็มช่องแล้วนะครับทั้งทหารทั้งนายกก็บอกว่าคนนี้แหละครับ เป็นที่พึ่งของของของประเทศไทยนะครับนะก็ปรากฏมีวาทะกับ นะครับเนาะสสไอ นะครับนะก็โต้คารมกันไปกันมานะครับเพราะว่าสสไอก็ดันไปทักถามท่านอินฟูว่าเออนะอยากจะให้มาช่วยเหลือประเทศชาติโดยการ นะติดตามท่านอนุทินติดตามท่านธรรมนัสนะมาชี้แจงหรือมาช่วยกันแก้ปัญหาสแกมเมอร์หน่อยเพราะว่าอินฟูท่านนี้นั้นท่านเป็นคนสนิทกับท่านธรรมนัสท่านเป็น เป็นรองนายกนะครับนะก็ปรากฏก็ ซัดกันไปซัดกันมาอินฟูท่านก็บอกว่าเนี่ยนะการเมืองมาแซะเขา ทำให้เขาเดือดร้อน ถูกคนด่าบ้างอะไรบ้างและก็ทำให้เขาเสียรายได้ไป โดนยกเลิกงานที่คนจะมาจ้างไลฟ์สดหกแสนบาท นะครับที่ผ่านมาแทนที่จะเอาเงินที่ได้มานั้น ไปช่วยเหลือประชาชนก็โดนนักการเมืองมาแซะมาอะไรต่าง นะครับสสไอก็เลยบอกว่าโอ้ยขออภัย นะครับนะเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องไอ้เงินหกแสนเนี่ยไอไม่มีเงิน ให้ให้พี่อินฟูหรอกนะครับนะแต่ว่าก็ทำนองว่าก็ไม่ เขาบอกว่าอะไรนะครับ ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาอะไรเขาบอกอะไรเนี่ยโดยเขาบอกขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ที่พี่อินฟูโดนยกเลิกงานขาดรายได้ไปหกแสน ไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาพี่อินฟูได้รับเงินบริจาคเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ สามารถที่จะเอามาถัวเฉลี่ยกันได้ไหมคะ ไอคงไม่มีปัญญาหาเงินมาคืนให้ได้แต่พี่อินฟูสามารถแปะเลขบัญชีเหมือนที่เคยทำมาตลอด นะไอเชื่อว่ามีคนอยากสนับสนุนคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อบ้านเมืองอีกเยอะอืมนะครับนะครับก็ก็เขาก็บอกว่าเนี่ย นะขาดรายได้เลยพอไปโยงเขาไปเกี่ยวกับการเมืองแล้วเนี่ยพี่อินฟูคนเนี้ยเขาก็ขาดรายได้คนมาจ้างก็ยกเลิกหกแสนแทนที่เขาจะเอาเงินไปช่วยเหลือประชาชน นะครับนะน้องไอซ์ก็เลยแซะกลับไปบอกว่าอุ้ยนะเอ่อที่ผ่านมารับบริจาคไว้เท่าไหร่แล้วล่ะ นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเงินไม่พอก็ไป แปะเลขบัญชีเหมือนที่ทำที่ผ่านมานะเอาแปะเลขบัญชีเพราะอินฟูท่านนี้ส่วนใหญ่เวลาโพสต์เนี่ยแกมักจะแปะเลขบัญชีให้คนโอนเงินเข้าบัญชี นะก็แซะกันไปแซะกันมานะฮะแล้วนะครับนะ เออนะครับแล้วก็ไอ้ก็บอกขออภัยเมื่อวานไม่ได้ตอบทุกโพสต์ไม่แน่ใจว่าจะต้องติดต่อไปทางช่องไหนเมื่อวานก็วุ่นวายเรื่องอ่าแก้รัฐธรรมนูญทั้งวัน ถ้าเราทำอะไรให้ไม่สบายใจ ไอ้ก็ต้องขออภัยพี่อินฟูด้วยนะคะ พี่อย่าเอาทัวร์มาลงไอ้นะ กลัวแล้วค่ะตอนนี้ใครมีเรื่องกับพี่อินฟูไม่ได้เลยจะโดนถล่มหนักมาก ทุกวันนี้ แทบเอาชีวิตไม่รอดแล้วอืมนะครับเขาก็แซะกลับไปนะครับเพราะอินฟูคนเนี้ย ถ้าใครไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะโดนโต้กลับมานะครับเช่นสวอังคณานี่ก็โดนโต้กลับมาว่าเนี่ย นะ เอ่อทำไมไม่เห็นใจคนไทยไปเห็นใจเขมรอะไรทำนองเนี้ย นะครับเวลาเขมรทำร้ายไทยไม่ไม่เห็นใจพอโต้ปุ๊บทัวร์ไปลงท่านสวอังคณา นะเพราะอินฟูท่านนี้เนี่ยแกเป็นคนที่มี เอฟ ซี เยอะ นะครับเวลาใครไปขัดใจแกเนี่ย นะแกก็จะโพสต์ตอบโต้มาทัวร์ก็ลงอ่ะ นะนะครับนี่นะครับก็ก็ว่าว่ากันไปนะอ่านะอันนี้ก็โต้กันไปโต้กันมาก็เป็นเรื่องที่น่ารักดี นะครับนะก็ท่านจะเชียร์อินฟูหรือจะเชียร์น้องไอซ์ก็แล้วแต่ ตามสะดวกตามสบายครับ นะครับเพราะว่าทางพรรคส้มเนี่ยวันนี้ผมได้คุยเนี่ยเขาก็ มีนโยบายในการปราบสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ นะครับเขาเอาจริงเอาจังครับ นะครับเขาไม่ใช่พวก วืบวาบวืบวาบเขาเอาจริงนะครับไม่ต้องห่วงฮะ นะครับแล้วก็สสไอซ์เท่าที่ดูแล้วเนี่ยจากคำพูดคำจาเนี่ยเขาก็ไม่ได้มี แนวคิดอืมไม่ได้มีแนวคิดว่าอะไรนะ อืมนะครับ ไม่ได้มีแนวคิดว่าจะไปขอความช่วยเหลืออะไรจาก อินฟูคนนี้หรอก เพียงแต่ไอซ์เขารู้ว่าอินฟูคนนี้เขาเป็นคนสนิท เป็นน้องรักของรองนายกท่านหนึ่งในรัฐบาลชุดนี้ นะครับเขาก็เลยอยากจะแบบอาศัยไหว้วานเพราะเห็นว่าเป็นคนที่มีแสงในตัวเองอะนะครับเข้าใจมีแสงไหมแกเป็นข่าวทุกวันอะคนติดตามเยอะถ้าแกพูดเรื่องอะไรดังเลยก็เลยอยากจะอาศัยไหว้วานให้ช่วยกัน นะครับ ติดต่อนายกติดต่อผู้กองธรรมนัส ให้ช่วยกันปราบสแกมเมอร์เขาอยากแค่นั้นน่ะเขาเขาอยากให้ประสานงานกระตุ้นกัน นะครับ สามสิบสี่นาที อืม นะครับสามสิบสี่นาทีสรยุทธสุทัศนจินดา นะครับ สรยุทธสุทัศนจินดานะครับนี่ครับผมดูจากเพจนะสรยุทธนะ <laughs> เพจสรยุทธ์นะครับอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะครับ นะครับนะครับเมื่อสามสิบสี่นาทีสรยุทธ์สุทัศนจินดากรรมกรข่าวโพสต์ข้อความโดยโดยแคป ข้อความจากเพจวงในของใครก็ไม่รู้วงในแต่ใครเป็นเจ้าของนะมีข้อความว่าบะหมี่มีแป้งเป็นส่วนประกอบหลัก <laughs> ผมก็ไม่รู้จริงๆนะบะหมี่คืออะไร แล้วก็แป้งเป็นส่วนประกอบหลักของบะหมี่ยังไงอืมเราก็ไม่รู้นะก็ดูกันเพลินๆนะครับนี่ผมดูจากเพจของคุณสรยุทธ์นะ ผมก็เป็น เอฟ ซี คุณสรยุทธ์นะ เออ นะครับ นี่บางคนบอกอย่าแซะพี่ผมนะอืม พวกที่แซะพวกเขาเหล่านั้นไม่รักชาติอืมนะครับนี่มันบะหมี่มีแป้งเป็นส่วนประกอบอืม บะหมี่ที่ไหนล่ะ มันบะหมี่มันเยอะนะบะหมี่บะหมี่แถวรามอินทราหรือบะหมี่ที่ไหนแล้วมีแป้งแป้งประกอบมันอ๋อหมายถึงเขาหมายถึงอะไรเราก็ไม่ทราบนะอืม <laughs> บางคนบอกแป้งจากประเทศไทยหรือของต่างประเทศครับนี่ผมอ่านนะอ่านนะนะครับผมไม่ได้หมายถึงใครนะ ตามนั้นครับอืมเอ่อแหมวงใน รู้ดีสมชื่อเลยนะอ๋อเพจวงในนี่ของใครนะผมไม่รู้อะนะครับเพจวงในนี่คือใครคนตามเยอะไหม นะเอ่อคุณสรยุทธ์แกก็โพสอะไรแปลกๆเนี่ยฟังแล้วก็ดูเพลินๆนะ นะ อ่าอ่าอืม อืม อืมนะครับเออเพลินๆนะครับนะครับวงในอะไรต่างๆเราก็ไม่รู้นะอ่านเพลินๆนะ ทำไมไม่รักชาติกันบ้างนะอืม เอ่อนะครับ บะหมี่ผสมกับแป้งมันจะทำให้เกิดอาการอะไรเนี่ยกลมกล่อมเออเป็นไงนะผมก็ไม่ทราบนะ เอ่อรู้มาพักใหญ่แล้วแต่ไม่กล้าบอกใครอืมอืมนะครับ อ๋อกินขนมอะไรเนี่ยอืมเออโอ้เนี่ยครับเนี่ยนะฮะอืมก็เดี๋ยวคุณสรยุทธ์แกแกหมายถึงอะไรก็ไม่รู้ ผมไม่รู้เรื่องเลยนะอืม คุณทนายต้องทำตัวเป็นกลางครับอ่ะคุณสมนึกนะอ่านให้แล้วนะครับ นะครับนะผมทำตัวเป็นกลางแล้วครับกลางดวงใจคุณสรยุทธ์พอได้ไหมครับอ่านะผมผมเป็นกลางนะครับคุณสมนึกครับกลางดวงใจคุณสรยุทธ์ ผมชอบคุณสรยุทธ์นะผมบอกตรงเลยผมเนี่ยอยู่กลางดวงใจคุณสรยุทธ์เลย แล้วก็คุณสรยุทธ์กับผมเนี่ยชอบเหมือนกัน เป็นคนชอบเหมือนกันนะ นะครับนะชอบคุณคุณสรยุทธ์ก็ชอบกินบะหมี่และมีแป้งเป็นส่วนผสมเหมือนกันผมก็ชอบนะชอบอ่าชัดเจนนะครับคุณสมนึกนะครับ ใครแซะอินฟูโดนลุมเป็นไฮยีน่าเลยหรือเปล่าครับเหรอขนาดนั้นล่ะอ๋อไปพูดถึงเขาไม่ได้ ถ้าพูดแล้วก็เป็นไงโดนลุมเหรอใครลุมครับ นะครับตัวบักมันพูดอะไรมันก็ไม่กลางเหลืออาจารย์อ๋อผมกลางดวงใจคุณสรยุทธ์นะนี่นี่ผมพูดตรงๆเลยนะผมไม่คนตรงไปตรงมาเลยผมกลางดวงใจคุณสรยุทธ์เลยนะครับอ่านะครับชัดนะ อ่า อะไรเนี่ยเอาเงินเอาทองมาจากไหนเยอะแยะเออนะครับเออไม่รู้ใครนะเอาเงินมาจากไหนนะ นะครับผมก็ไม่ทราบนะ ไม่มีใครรักชาติมากกว่ากันหรอกครับทุกคนรักชาติเหมือนกัน เออนะครับชัดเจนที่สุดต้องพี่เดผมกลางดวงใจคุณสรยุทธ์ครับ คุณสรยุทธ์ชอบชอบอะไรผมชอบแบบนั้นอ่ะอืม ไม่รู้แกพูดแกแกก็บอกว่ายังไงเนี่ย นะครับมันคืออะไรกันเนี่ย เออคืออะไรก็ไม่รู้นะ ช่วงนี้สนุกนะอินฟูกับน้องไอซ์เนี่ย แหล่งข่าวที่ผมได้มาจากพรรคส้มเนี่ยดูแล้วมันจะไปเรื่อยไม่จบง่ายๆนะ เขาก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับขุดเกี่ยวกับเรื่องอินฟูรับงานกระทรวงเกษตรอืมนะครับแบบที่ไม่ต้องประมูลนะครับอืมนะนะครับรับงานเอ่อเป็นผู้รับเหมารับงานของอินฟูรับงานจากกระทรวงเกษตร ไม่ต้องประมูลงาน นะครับเพราะว่าเป็นคนมีมีผลงานนะครับนะไม่เกินห้าแสนก็ได้เลยอะไรเงี้ยเห็นได้ข่าวก็จะจะขุดกันอีกอะ่ะ เออผมก็ชอบดูนะก็อยากให้อินฟูก็ขุดพรรคส้มบ้างนะพรรคส้มก็ขุดอินฟูอุ้ยดีนะสนุกนะ นะครับนะก็อยากให้ขุดนะ ขุดเรื่องเงินบริจาคอะไรเดี๋ยวเห็นสสไอเริ่มขุดแล้วบอกว่ามีเท่าไหร่สี่สิบโพสต์หรืออะไรแล้วผมก็ไม่รู้นะ ผมว่าดีนะขุดกันไปขุดกันมานะ มันดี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 ผมก็อยากรู้นะ นะครับเอ่อนะครับนี่เขาบอกอะไรเนี่ยนะโอ้ยนะสนุกจังเลยดูข่าวเนี่ยคุณสรยุทธ์เนี่ย เออนะครับนะอินฟูบอกอ่าไอรักชนก นะครับตอบกับอินฟูคนดังนะที่บอกว่าการเมืองสกปรก ไอบอกว่าพี่คะอืมพี่อินฟูคะการเมืองสกปรกจริง ไม่เชื่อถามธรรมนัสดูก็ได้เอ้ยนะเขาก็บอกให้อินฟูเนี่ยไปถาม ถามพี่ชายคือคุณธรรมนัสดูก็ได้ว่าการเมืองมันสกปรก นะครับ เอ่อเพราะว่าพี่ธรรมนัสเป็นคนมีประสบการณ์เยอะนี่ผมอ่านจากคุณสรยุทธ์นะ ไม่ต้องพาไปกินข้าวเย็นอะไรที่นาราธิวาสหรืออ่าพะเยานะ นะครับนี่อ่านนะเขาบอกเนี่ยไอ้รัชนกตอบอินฟูยันการเมืองสกปรกสกปรกจริงค่ะ นะพี่อินฟูไม่เชื่อลองถามธรรมนัสได้นะประสบการณ์เยอะ วอนช่วยกระทุ้งเรื่องแก๊งสแกมเมอร์หน่อยเสียใจด้วยถูกยกเลิกงานหกแสนอดช่วยประชาชน บอกคงไม่มีปัญญาหาเงินคืนแปะเลขบัญชีเหมือนที่เคยทำได้ ขออย่าเอาทัวร์มาลงไม่อยากเจอชะตากรรมถูกไล่ล่าเขาบอกว่ายังพี่อินฟูนะ นะนะครับ